อ่าก็เป็นยอดนี้เลยนะครับสี่มิถุนายนนะครับ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับรับตอนตีหนึ่งสิบหกนาทีนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในแอป youpik อีกเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาอัปเดตนะครับการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ ที่ได้ถอนเงินแอปนี้ไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกวันพุธนะครับเราจะเจอกันในคลิปอัปเดตการถอนเงินนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาจะจ่ายเงินทุกสัปดาห์เลยนะครับก็คือทุกวันพุธนะครับแต่ว่านะครับรอบนี้เนี่ยจะจ่ายเป็นวันพฤหัสนะครับเนื่องจากวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยติดวันหยุดนั่นเองนะครับก็จะเลื่อนจ่ายไปวันถัดไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าโดยปกติแล้วก็จะจ่ายวันพุธนะครับ ก็สำหรับรอบนี้เนี่ยก็เป็นรายได้สัปดาห์แรกนะครับของเดือนนี้เลยนะครับอ่าก็เป็นรายได้ของเดือนมิถุนายนนะครับในสัปดาห์แรกนะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็แนะนำนะครับ อ่าเพื่อนๆที่สนใจแอป youpik นะครับอยากสมัครใช้งานนะครับอยากเป็น YouPicker ทำเงินในแอป youpik เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านบนนะครับก็กดรูปตัว ไอ นะครับมุมขวาได้เลยมีคลิปแนบมาให้หรือว่าใต้วิดีโอนี้นะครับที่คำบรรยายก็มีเช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวก็จะอัปเดตการถอนเงินอย่างเดียวนะครับ ก็นะครับกดไปที่รายได้ทั้งหมดได้เลยครับ แอปเหมือนเดิมนะครับแอปโอนให้เราเนี่ยนะครับเข้าทางธนาคารอัตโนมัติที่เราได้บันทึกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำรายได้ได้แล้วเนี่ยก็ให้มาผูกบัญชีธนาคารไว้นะครับหรือว่าผูกรอไว้เลยก็ได้นะครับสัปดาห์ไหนที่เราทำเงินได้เนี่ยแอปจะโอนให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับในวันพุธนะครับหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะครับ ก็โอนอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องกดถอนนะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยผมได้รับมา สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับเป็นส่วนลดการตลาดทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีรางวัลแคมเปญพิเศษนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับข้อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินคอมมิชชั่นนะครับจากการ dropship สินค้านะครับจากการแนะนำเพื่อน YouPicker นะครับจาก ซื้อของใช้เองบางส่วนนะครับแล้วก็มีจากเพื่อนที่ผมเคยแนะนำมานะครับเขาอาจจะมากลับมาซื้อของอีกนะครับตรงนี้ก็จะมีคอมมิชชั่นเพิ่มเข้ามาตรงนี้เราสามารถที่จะไปดูในรายละเอียดนะครับในการจัดคำสั่งซื้อได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คในธนาคารว่ามียอดนี้หรือเปล่านะครับ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับ ผมใช้เป็น K Plus นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับใช้ได้ธนาคารเนี่ยก็มีแทบทุกธนาคารเลยนะครับ อ่าก็เป็นยอดนี้เลยนะครับสี่มิถุนายนนะครับ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับรับตอนตีหนึ่งสิบหกนาทีนะครับ ธนาคารของผมเนี่ยธนาคารนี้เนี่ยใครใช้ธนาคารเดียวกันก็น่าจะได้รับในเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะครับเราก็รอรับได้เลยนะครับใน อ่าทุกเช้าวันพุธนะครับผมแต่ว่ารอบนี้คือวันพฤหัสนะครับเพราะว่าวันพุธติดวันหยุดนั่นเองนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมครั้งที่ยี่สิบหกนะครับจ่ายตรงเวลาเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในธนาคารจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะ refresh ข้อมูลให้ดูนะครับนี่ฮะ อ่าก็จะสามารถที่จะรี refresh ข้อมูลดูอีกครั้งได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูในตัวแอปกันต่อนะครับอ่าก็ตามที่แจ้งนะครับแอปนี้เนี่ยนะครับไม่มีขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับแล้วก็ไม่มีสูงสุดในการทำเงินนะครับหมายความว่าเราสามารถทำเงินตั้งแต่ไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับจนไปถึงหลักหมื่นหลักแสนก็ได้นะครับของผมก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสัปดาห์แรกผมทำเงินนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับหลายๆคนก็ทำได้มากกว่านี้อีกนะครับขึ้นอยู่กับความขยันเราล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ก็มาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเพิ่มความขยันนะครับตั้ง mindset ของเรานะครับตั้งเป้าหมายของเรานะครับว่าในสัปดาห์นี้เราครับเราอยากทำเงินได้เท่าไหร่นะครับแล้วเราลองมาดูว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมนะครับ ถ้าทำไม่ได้นะครับเราก็ไปเช็คดูว่าเราขาดตรงไหนนะครับหรือถ้าเราทำครบแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังไม่ได้เนี่ยก็เพิ่มจำนวนเข้าไปนะครับคูณความขยันเข้าไปอีกนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากให้แข่งกับตัวเองนะครับดูผลลัพธ์จากตัวเรานะครับในเมื่อวานนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบในสัปดาห์ปัจจุบันนะครับแต่ถ้าตรงตามเป้าที่เราต้องการเนี่ยนะครับก็เราก็ตั้งเป้าหมายเพิ่มขึ้นไปต่อได้เลยนะครับ ส่วนนะครับปัจจุบันนะครับอ่าก็คือสัปดาห์นี้นะครับทางแอปเนี่ยเขาจะเก็บเก็บรายได้เราเป็นสัปดาห์นะครับไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องบังคับให้เราทำในสัปดาห์นี้หรือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคือเขาไม่ได้กำหนดนะครับเราจะทำแค่ หนึ่งสตางค์แบบนี้ก็ได้นะครับเขาก็โอนเงินเข้ามานะครับในวันพุธหน้าเราก็ได้รับหนึ่งสตางค์นะครับ หรือจะทำได้แบบผมนะครับสัปดาห์ละประมาณ สองหมื่น รอบหน้าก็ได้รับ สองหมื่น หรือจะทำได้มากกว่านี้นะครับสัปดาห์ละแสนก็ทำได้นะครับมีหลายๆคนก็ได้สัปดาห์ละแสนกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้การันตีว่าทุกคนเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับการ dropship สินค้าของเรานะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคของเรานะครับขึ้นอยู่กับการพัฒนาการเรียนรู้ของเรานะครับตรงนี้ก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับดูคนอื่นเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาดไปนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยตอนนี้ผมก็ทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับ ก็คือเก็บตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับวันนี้วันที่สี่ก็สี่วันแล้วนะครับสี่วันได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีขึ้น สองหมื่น แบบสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นรอบสัปดาห์ย้อนหลังนะครับอ่าตรงนี้นะฮะสัปดาห์ย้อนหลังนะครับ โอเคครับก็รอบที่ยี่สิบหกก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอป youpik นะครับใครที่สนใจแอปนี้เนี่ยก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็ใครที่อยากทำเงินในแอปนี้เนี่ยต้องเป็น YouPicker ก่อนนะครับก็คือการเป็นลูกค้าในแอปหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็แทบจะไม่มีการลงทุนเลยนะครับถ้าเราไม่ได้นับสินค้าชิ้นแรกที่เราซื้อไปใช้งานนะครับเพราะว่า ชิ้นแรกเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราซื้อสินค้ามาใช้ปกติอยู่แล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็แทบจะไม่มีการลงทุนเลยนะครับเพราะว่าสินค้าที่เราได้ซื้อไปชิ้นแรกเนี่ยเราก็ได้ใช้งานอยู่แล้วด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็ลองมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปอัปเดตถอนเงินนะครับแล้วก็เจอกันในวันพุธหน้าสำหรับการอัปเดตการถอนเงินนะครับครั้งหน้าก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ใครทำแอปนี้เนี่ยนะครับขยันขยันเนี่ยยังไงมีรายได้ทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับสำหรับแอป youpik นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่ สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี Youpiker เนี่ยนะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะมีผมแล้วก็เพื่อนๆอีกนะครับประมาณเกือบๆห้าร้อยคนก็นะครับอยู่ในในกลุ่ม วี ไอ พี Youpiker นะครับเราก็มาแชร์ข้อมูลกันนะครับผมก็จะส่งนะครับข้อมูลต่างๆนะครับแคมเปญใหม่ๆนะครับอัปเดตกิจกรรมนะครับรวมถึงแก้ไขตอบตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ภายในกลุ่มนั้นนะครับตรงนี้ก็ดาวน์โหลดแอปนะครับใส่รหัส mentor ของผมที่ขึ้นด้านข้างมาได้เลยนะครับตอนล็อกอินเรียบร้อยแล้วครับจะมีช่องให้ใส่รหัส mentor นะครับแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับทักมาว่า youpik นะครับใครที่เป็น Youpiker แล้วก็แนบรหัสของตัวเองมาด้วยนะครับรหัสของเราดูตรงนี้นะครับผมจะได้เช็คได้ว่า อ่าเป็นอยู่ในมีผมเป็น mentor หรือไม่นะครับถ้าใส่รหัสแนะนำตรงนี้มานะครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ให้เลยนะครับโอเคครับยังไงเราเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี Youpiker นะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ